มากินตามอีโมจิกันทุกคน
เราจะไม่กินตามโมจิกันอย่างแรก
อย่างแรก
เราไม่กินนะ
ก้อนสีขาวๆไม่รู้จะเอาอะไรแล้วก็ซาลาเปาไปก่อน
ใครขึ้นมา ขอกินด้วย เร็ว เอาเร็วก่อนใช่ไหม
อันที่สองลูกอม
อันนี้ไม่ชอบกินไม่ใช่หรอ
แต่ก็อีโมจิมะนาวไปก่อนนะเปรี้ยวปรี๊ดเลย
อันนี้ไม่ชอบกินไม่ใช่หรอ เนี่ย
ต่อไป ทุกคนคงจะชอบนะคะ ช็อกโกแลต
ช้อนหน่อย
อย่างต่อไป แบบ ทุกคนตื่นเต้น นี่ กินตุ๊กตาเหรอไม่ใช่หมี
มี ก็กินด้วย
หนึ่ง เจ๊ขอกินก่อน หนึ่งสองสาม
เรียกของฉัน
อิ่ม ก็ คำถามค่ะเรากินอะไรเป็นอย่างแรก อย่างแรกคือ
ขอจานหน่อย
ช็อกโกแลตอย่างต่อไป คือลูกอมหรือว่า หมี ทุกคนลองทายกันนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่แบบส่วนมากจะคอมเมนต์ไม่ได้ ก็เพราะว่าอะไรไม่รู้ ก็กดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ กดไลค์อีกแหละกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ